ตื้อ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  เปล่านะ อ่ะโอเคฮะ สวัสดีทุกท่านนะฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อืม โอเคนะฮะ สวัสดีทุกท่านนะฮะ ทำไมรู้สึกกล้องไกลจังเลย ไกลไหมฮะ แถมไม่ได้อยู่ตรงกลางอีก โอเค ท่านใดเพิ่งเข้ามาเจอกันนะฮะ รบกวนนะ รบกวนฝากกดติดตามกันด้วยนะฮะ ทำอะไรกันอยู่ฮะ ดูจากที่ไหน ปกติอะหมอไม่ค่อยได้มาไลฟ์ บ่ายวันเสาร์เท่าไหร่ นะฮะ วันนี้จะมาลองดูว่า บ่ายวันเสาร์เราทำอะไรกันอยู่นะฮะ ฟังจากที่ไหนดูจากที่ไหนนะฮะ บอกหน่อยได้ไหม บอกหน่อยได้ไหม นะฮะ โอเค แชร์แล้วเห็นไหมเห็นเม้นไหมคะ เห็นค่ะ คุณนันทิดาขอบคุณมากนะฮะ ขอบคุณมาก อยากเช็คว่า เราอยู่ที่ไหนกันนะฮะ อืม อ่า คุณกฤษณพงศ์อยู่ปราจีนนะ คนบ้านเดียวกันนะฮะ คนบ้านเดียวกัน แค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ โอเค เริ่มแล้วนะฮะ หมอจะขอเอาคำถามเดิมๆนะที่ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยยังไม่ได้ตอบนะครับนะในเพจที่ผู้หญิงไม่ยอมแพ้ Never Surrender เนี่ย นะครับ ครั้งที่แล้วเขา ถามมาไว้เนาะหมอไม่ได้ตอบไม่หมดนะไม่ได้ไม่ตอบนะตอบไม่หมดนะฮะ พูดเรื่องของตกขาวคันมีกลิ่นเนี่ยนะจะต้อง รู้อะไรบ้างนะฮะ ท่านใด ได้ฟังครั้งที่แล้วกดหนึ่งมาบอกหน่อยฮะ ท่านใดได้ฟังไลฟ์เรื่องตกขาว สัปดาห์ที่แล้วกดหนึ่งฮะ ท่านใด นะฮะ ท่านใดไม่ได้ฟังกดสองฮะ โอ้คุณนุชวลาบอกว่าเห็นแวบๆที่อเมริกาใช่ฮะ เมื่อสัปดาห์ นี้นะวันพุธเนาะวันหยุดนะฮะเพิ่งไปอเมริกามาฮะ อเมริกาบางนาตึงตึง <laughs> โอเคนะอ่ะเรามาตอบคำถามกันเลยนะฮะประมาณสักครึ่งชั่วโมงเนาะวันนี้อาจจะทำสองรอบ มีคนถามว่าการใส่เสื้อผ้าที่รัดแน่นชุดชั้นในที่ทำจากวัสดุไม่ระบายส่งผล กับการตกขาวไหมเฮ้ยส่งผลฮะอันนี้เนี่ยมีบทความในต่างประเทศเขียนไว้เลยว่าในผู้หญิงที่ตกขาวเนี่ย ควรจะปรับพฤติกรรมนะพฤติกรรมหนึ่งคือ เปลี่ยนเสื้อผ้าฮะให้เป็นชุดที่ระบายอากาศดีๆ บางท่านชอบใช้แบบไนล่อนนะฮะเราก็จะขออนุญาตเปลี่ยนมาเป็นผ้าฝ้ายเนาะ คนไข้หมอบางคนเนี่ยที่เป็นเชื้อราเยอะๆเนาะ กลางคืนตอนนอนหมอบอกไม่ต้องใส่เลยฮะ ให้เขาหายใจได้สะดวกเนาะช่วงนั้นช่วงที่มีปัญหานะครับถอดเลยได้เพราะฉะนั้นเกี่ยวฮะเกี่ยวเลย เราใช้ผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นหรือสบู่ที่มีสารเคมีแรงสามารถเป็นปัจจัยที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อได้หรือไม่ ได้ฮะ คือต้องบอกงี้ ตกขาวเนี่ย ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วเนาะท่านใดยังไม่ได้ดู ดูย้อนของสัปดาห์ที่แล้วได้นะ ตกขาวหลักๆสามอันนะฮะไม่ว่าจะเกิดจากเชื้อราเชื้อแบคทีเรียเชื้อโปรโตซัวเนี่ย ส่วนหนึ่งฮะเกิดจากการที่สมดุลในช่องคลอดเสียไป ตัวเดิมเนี่ย ที่เขาอยู่เนี่ยและเป็นตัวดีที่อยู่ในช่องคลอดคือตัวแลคโตบาซิลัสฮะ ซึ่ง เมื่อเราใช้ พวกสาร ระงับกลิ่นนะ ตัวที่แบบแรงๆเนี่ยก็จะทำให้ตัวเชื้อตัวดีเนี่ยตัวแลคโตบแลคตู แลคโตบาซิลัสเนี่ยนะครับ เขาหายไปถูกชะล้างไป ทำให้ตัวที่ไม่ดีเนี่ยเช่นตัว แบคทีเรียนะครับนะ ตัวที่สำคัญสำคัญคือ Gardnerella vaginalis อย่างเงี้ยนะหรือว่าตัวเชื้อรานะครับเช่นตัว Candida นะ Candida albicans เนี่ยเขาก็โตขึ้นมาคือชนกลุ่มน้อยก็กลายมาเป็นชนกลุ่มใหญ่ก็ทำให้เกิดปัญหาเรื่องของตกขาวตามมา ยังไม่รวมถึงการที่เราใช้ น้ำยาเนี่ยนะครับอาจบางคนนะบางคนอาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองได้เกิดการแพ้ได้คือตกขาวไม่ได้เป็นจากเชื้อที่ผิดปกติหรอกแต่เกิดจากการระคายเคืองเหมือนเราใช้ อะไรแล้วเราแพ้สารเคมีอะนะฮะก็เป็นได้เพราะฉะนั้น ท่านใด ที่ไม่ได้มีปัญหาหมอใช้คำนี้นะไม่ได้มีปัญหา หมอว่าก็ก็อาจจะไม่ได้จำเป็นต้องใช้นะล้างแค่ข้างนอกฮะล้างแค่ข้างนอกด้วยน้ำเปล่าเนาะ ขนาดน้ำเปล่าเนี่ยเรายังไม่แนะนำให้ล้างเข้าไปในช่องคลอดเลยนะ ล้างแค่ข้างนอกพอแต่โอเคช่วงที่มีประจำเดือนเนี่ยอาจจะต้องล้าง ซอกหลืบดีๆหน่อย นะครับเพราะว่าซอกหลืบมันก็เป็นคราบๆได้ หรือว่าบางคนช่วงที่เป็นตกขาวไม่ว่าจะเป็นเชื้อราเชื้อแบคทีเรีย ก็จะมีคราบได้เพราะนั้นเช็ดคราบนะฮะที่อยู่ตรงแคมในนะครับร่องๆตรงนั้นเช็ดทำความสะอาดก็จะช่วยลดเรื่องของกลิ่นได้นะโอเค อยากทราบสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดตกขาว คันมีกลิ่นในช่องคลอดตกขาวลักษณะใดที่ ถือว่าปกติและควรพบแพทย์อ่ะตัดเข้าโฆษณานิดหนึ่งฮะท่านใดไม่เคยกดติดตามกันฝากกดติดตามกันหน่อยนะฮะนะปุ่มอยู่ด้านล่างนะครับ เราจะพูดถึง ตกขาวและว่าตกขาวเนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไรเป็นหลักนะฮะและรบกวนท่านที่เข้ามาแล้วนะฮะกดหัวใจให้ถึง หนึ่งหมื่น นะฮะ หนึ่งหมื่น หัวใจหน่อยนะครับเป็นการเปิดการมองเห็น วันนี้เนี่ยหมอมีคนไข้เนาะมา มาหานะฮะตกขาวเป็นสีน้ำตาลโอ้เราก็ ตรวจเยอะเลยคุยในรายละเอียดแทบทั้งหมดนะครับนะก็วันนี้มีเวลาขอจะเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะช่วงบ่ายวันนี้ นะครับนะ โอเคฮะหลายท่านกดหัวใจกดยิ้มให้ตามมาแล้วนะครับโอเค ก็อย่างนี้ฮะ เริ่มแรกก่อนผู้หญิงทุกคนมีตกขาวได้ ย้ำนะฮะ ผู้หญิงทุกคน มีตกขาวได้แต่ตกขาวเนี่ยจะไม่ก่อให้เกิดปัญหาฮะ ซึ่งปัญหาหลักๆนั้นได้แก่เนาะอันที่หนึ่งฮะมีกลิ่น มีกลิ่นคือตกขาวที่พบบ่อยที่สุดเนี่ยก็คือ bacterial vaginosis ตกขาวที่เป็นปัญหาเรื่องของการติดเชื้อแบคทีเรียมีตัวแบคทีเรียเพิ่มขึ้นไป กลุ่มนี้เนี่ยจะมาด้วยกลิ่นแรง กลิ่นเหมือนเอ่อ ปลาเน่ากลิ่นเหมือนปลาหมึกเน่านะฮะ บางคนเนี่ยกลิ่นรุนแรงจนถึงแบบขาดความมั่นใจนะจน จนคิดว่าคนข้างๆจะได้กลิ่นของเราด้วยเป็นขนาดนี้เลยนะฮะ อันที่สองฮะ ตกขาวที่ผิดปกติก็คือเกิดจากอาการ ทำให้เกิดอาการคันได้ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะเป็นจากเชื้อราฮะกลุ่ม Candida albicans หรือว่า non albicans ก็ได้นะครับ <coughs> สองอันนี้เป็นสองอันหลักๆย้ำอีกทีฮะอันที่หนึ่งคือเชื้อแบคทีเรียอันดับสองคือเชื้อรา หลายๆท่านจะเข้าใจผิดว่าเฮ้ยส่วนใหญ่แล้ว เราต้องเป็นเชื้อราอันดับหนึ่งแน่เลยซึ่งไม่ใช่นะฮะ แบคทีเรียฮะมาเป็นอันดับหนึ่งนะแบคทีเรียมาเป็นอันดับหนึ่งอ่ะเพราะนั้น กลับมาฮะว่า ถ้าตกขาวแล้วมีอาการคัน หรือตกขาวมีกลิ่นฮะหมอแนะนำให้มาพบแพทย์ก่อน นะให้มาพบแพทย์เพราะว่า ยังมีเชื้ออื่นๆได้อีกนะที่ทำให้ตกขาวผิดปกติได้เช่นเชื้อโปรโตซัวฮะ ย้ำฮะเช่นเชื้อโปรโตซัว กลุ่ม Trichomonas vaginalis เราภาษาอังกฤษเราเรียกว่า ที วี นะตัวย่อ ที วี นะฮะ ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยตกขาวก็จะ ปริมาณมากฮะแล้วก็เป็นฟองร่วมด้วยนะตกขาวปริมาณมากเป็นฟองที่สำคัญฮะตัว Trichomonas vaginalis เนี่ย ถ้าจะรักษา ต้องรักษาคู่นอนเราด้วย ต้องรักษา partner เราด้วยนะครับ อืม เพราะนั้นกลับมาฮะ หลายๆท่านแบบตกขาวปุ๊บแบบ ขอซื้อยาก่อนได้ไหม เอ่อตาม ตามตำราหมอใช้คำนี้นะ ตามตำราเราไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เหตุผลเพราะงี้ บางทีเนี่ยเรา ซื้อยานะครับแล้วก็รักษาของตัวเองได้ แต่เราลืมทีคู่นอนเราฮะ ลืมรักษาคู่นอนเรา ก็จะมีปัญหาการกลับเป็นซ้ำ นะครับอันนี้นี่คือแบบไอเดียนะคือแบบดีที่สุด ควรจะมาพบแพทย์นะครับเพื่อวินิจฉัยให้ถูกต้อง ว่าตกขาวของเราเป็นจากอะไรนะ แต่ถ้า ไม่ได้อะลองคุยกับคุณเภสัชนะครับก็ดีกว่าซื้อยาใช้เองเลยนะคุยกับคุณเภสัชกรก่อนเพราะว่าคุณเภสัชเขาก็จะเรียนมารู้มานะครับว่าตกขาวลักษณะนี้น่าจะเป็นจากอันนี้ตกขาวลักษณะนั้นน่าจะเป็นจากอันนั้นนะครับนะ ไม่แนะนำเลยแบบสั่งยาทางอินเทอร์เน็ตเนี่ย ไม่แนะนำเลยอ่ะโอเคนั้นกลับมาฮะนี่คือตกขาวที่เกิดจากเชื้อนั่นนู่นนี่นะเชื้อราเชื้อแบคทีเรียเชื้อโปรโตซัวที่หมอพูดไป แต่ ตกขาวที่ผิดปกติ ก็อาจจะเกิดจากโรคอื่นๆได้อีกนะฮะ ย้ำนะฮะ ตกขาวยังเกิดจากโรคอื่นๆได้อีกอันได้แก่ บางคนมีติ่งเนื้อที่ปากมดลูกฮะภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า endometrial polyps นะ คุณทองใบนี่ส่ง เซฮายมาจากออสเตรเลียฮะ เราก็เลยต้องพูดภาษา อังกฤษด้วยนะหาเผื่อมีคำถามนะ endometrial polyps ก็คือติ่งเนื้อที่ปากมดลูกฮะ กลุ่มนี้เนี่ยคนไข้จะมาด้วยตกขาวอาจจะเป็น สีน้ำตาลปนๆเนาะคือมีตกขาวอยู่แล้วแล้วเผอิญตัวติ่งเนื้อตัว polyps เนี่ยนะฮะ มีเลือดออกเล็กน้อยอืมนะฮะ ก็ทำให้ตกขาวเป็นสีน้ำตาลได้ หรือบางคนฮะมีปากมดลูกอักเสบโอปากมดลูกอักเสบนี่เจอบ่อยเลย ก็ทำให้มีตกขาวร่วมด้วยนะ แล้วก็บางคนก็จะเป็นเป็นหายหาย ได้รับการรักษาที่ อาจจะไม่ตรงกับโรคอืมใช้ยาเหน็บเองอะไรเงี้ยนะครับนะก็เลยตกขาวก็ยังเป็นๆหายๆได้ รวมไปถึงฮะบางคนนะมีติ่งเนื้อในโพรงมดลูกฮะ ย้ำนะ บางคนมีติ่งเนื้อในโพรงมดลูกซึ่งติ่งเนื้อในโพรงมดลูกเนี่ย endometrial polyps เนี่ยนะฮะ ก็ทำให้เกิดตกขาวได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น ตกขาวอาจจะไม่ได้เกิดจากการติดเชื้ออย่างเดียวนะฮะตกขาวอาจจะเป็นได้จากหลายโรคหลายภาวะเพราะฉะนั้น แนะนำดีที่สุดนะพบแพทย์ฮะพบแพทย์พบแพทย์นะโอเค กลับมาย้อนดูคำถามฮะ พฤติกรรมเสี่ยงต่อการติดเชื้อแบคทีเรียในช่องคลอดมีอะไรบ้างคะอ่ะก่อนที่จะตอบคำถามนี้ฮะ ตัดเข้าโฆษณาฮะ ท่านใดไม่เคยกดติดตามการฝากกดติดตามกันหน่อยนะครับผม นะ เนี่ยฮะกดตรงนี้นะฮะแล้วก็รบกวนนะฮะกดหัวใจให้ถึง สองหมื่น นะตอนนี้ เจ็ดพัน นะฮะเป้าหมาย TikTok ปีนี้นะฮะหมออยากให้ของตัวเองนะถึง สามแสน followers นะฮะ อีกประมาณสัก ห้าหมื่น รบกวน TikTok ด้วยนะฮะรบกวน TikTok ด้วยแล้วก็ขอบคุณสำหรับของขวัญนะฮะที่หลายๆท่านส่งกันมานะฮะ เอ่อมีใครส่งมาเนี่ย คุณดีไมเดียนะส่งหัวใจมาให้ใช่ไหมครับ คุณ ปอยปอยปุ้ยปอยปุ้ยนะฮะส่งมาให้นะโอเค หลายๆท่านส่งของขวัญมาให้ขอบคุณที่ ส่งมาเป็นกำลังใจให้กันนะครับ เอ่อ แล้วก็มีคนกดติดตามใหม่ด้วยนะฮะขอบคุณมากเลย ตอนนี้มีผู้ติดตามใหม่สิบสามท่านแล้ว นะฮะ จากผู้ฟัง สองร้อยเจ็ดสิบแปด แปลว่าส่วนใหญ่อีกสองร้อยกว่าคนนะฮะเคยติดตามเรามาแล้วเรียบร้อยนะฮะก็เลยไม่ได้กดติดตามซ้ำอย่ากดซ้ำนะฮะกดซ้ำเดี๋ยวเป็นการยกเลิกการติดตามนะฮะ โอเค อ่ะ ปากมดลูกอ่ะเดี๋ยวนะ พฤติกรรมใดนะฮะที่ทำให้เกิดการติดเชื้อแบคทีเรียนะฮะ อันที่หนึ่งฮะส่วนล้างช่องคลอด อ่ะอย่างที่หมอเล่าไปนะฮะปกติแบคทีเรียตัวดีนะคือแลคโตบาซิลัสนะฮะ แบคทีเรียตัวร้ายจริงๆเขามีหลายตัวนะฮะเป็น ชนกลุ่มน้อยหลายเผ่านะฮะ ก็ ไม่ว่าจะเป็น Gardnerella vaginalis นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มพวก anaerobe นะครับ เพราะนั้นเมื่อเราล้าง ส่วนล้างเข้าไปนะครับก็ทำให้เชื้อพวกนี้เนี่ยชนกลุ่มน้อยเนี่ยกลับมา โตขึ้นเจริญเติบโตขึ้นนะครับโอ้โอ้ยเป็นสิวเป็นสิว น่าจะสิวแตกขออภัย นะเป็นสิวที่หลังที่คอนะอ่ะ อันที่สองฮะเราเชื่อว่ามีข้อมูลว่าการที่มีคู่นอนหลายคนนะฮะ เพิ่มโอกาสการติดเชื้อแบคทีเรีย ย้ำนะฮะ การมีคู่นอนหลายคนเพิ่มโอกาสการติดเชื้อแบคทีเรีย เพราะฉะนั้นคำแนะนำหมอเพิ่งทำวิดีโอคลิปใน TikTok ไปนะฮะว่า จะทำอย่างไรลดโอกาสการเป็นซ้ำเนี่ยเดี๋ยว repost อีกทีหนึ่งนะครับก็ งดมีเพศสัมพันธ์ กับคู่นอนหลายคนนะหรือถ้ามีการใช้ถุงยางอนามัยร่วมด้วยเนี่ย นะครับก็สามารถช่วยป้องกันการติดเชื้อแบคทีเรียซ้ำๆได้นะครับ โอเคอันนี้เชื้อแบคทีเรียนะซึ่ง บางอย่างนะฮะ จะ ข้อมูลเนี่ยจะ มีความแตกต่างจากเชื้อราบ้างเล็กน้อยแต่โดยโดยทั่วไปพฤติกรรมเนี่ยคล้ายๆกันนะครับยกตัวอย่างความต่างเนาะเช่นการกินกลุ่มพวกโปรไบโอติกเนี่ยนะข้อมูลช่วยเรื่องของ บี วี เนี่ยเริ่มมีข้อมูลมากขึ้นเรื่อยๆย้ำนะฮะ ถ้าเป็น บี วี นะครับ การใช้กลุ่มพวกโปรไบโอติกพรีไบโอติกเริ่มมีคนทำวิจัยมากขึ้นเรื่อยๆแต่ยังไม่เป็นการรักษาพื้นฐาน นะครับนะ ส่วนของเชื้อราเนี่ยโอ้ข้อมูลยังไม่เยอะอันที่สองฮะ การ ใส่สารเข้าไปนะการใส่สารเข้าไป ที่ทำให้ความเป็นกรดในช่องคลอดสูงขึ้นนะครับ ช่วยลดโอกาสการติดเชื้อ บี วี ได้ ย้ำนะฮะ การใส่สารเข้าไปซึ่งเป็นกรดอ่อนๆจะช่วยป้องกันการเป็น บี วี นะฮะซึ่งสารนั้นได้แก่ฮะ ยกตัวอย่างนะ boric acid นะฮะ B O R I C ลองค้นในอินเทอร์เน็ตได้ boric acid นะ หรือว่า lactic acid นะฮะซึ่งมีในประเทศไทยด้วยนะ boric นี่หมอยังไม่เห็นนะเห็นในต่างประเทศแต่ lactic acid เนี่ย มีในเมืองไทยนะฮะ คือพอ บีบพวกนี้เข้าไปแล้วเนี่ยนะฮะ จะทำให้ในช่องคลอดมีความเป็นกรดอ่อนๆนะฮะ ทำให้ในช่องคลอดมีความเป็นกรดอ่อนๆซึ่งกรดนี้เนี่ยเป็นภาวะที่เหมาะสมกับการเติบโตของแลคโตบาซิลลัส พอเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมแลคโตบาซิลลัสที่ก่อนหน้านี้เขาหายไปจากการที่เราชำระล้างหายไปเนี่ยนะฮะ เขาก็สามารถโตกลับมาขึ้นได้อย่างรวดเร็ว ทำให้ โอกาสใช้คำนี้นะทำให้โอกาสหรือว่าคนที่เป็นอยู่แล้วเป็น บี วี อยู่แล้วเนี่ยช่วงระยะเวลาเนี่ยสั้นลงนะครับนะอ่ะอันนี้มีมีข้อมูลนะครับนะ โอเค มีคนถามว่าเรามีปัญหาสุขภาพภายในมามาตลอดและที่สำคัญเกี่ยวกับภายในคือมีประวัติเป็นมดลูกอักเสบติดเชื้อราในช่องคลอดรักษาเท่าไหร่ก็ไม่หายทานยา บ่อยมากยิ่งตอนยุ่งกับแฟนนะฮะเกิดปัญหาตลอดตกขาวเยอะกินแรงหมดความมั่นใจ อ่าอยากให้มีความมั่นใจเพิ่มขึ้น อย่างของท่านนี้เนี่ยหมอก็คิดว่าคงไปหาคุณหมอหลายที่แล้วนะครับนะแล้วก็รักษา ไม่หายสักทีนะครับ ต้องอย่างนี้ก่อน คือ ต้องบอกว่าวิธีที่จะแบบหายขาดเลยในในโลกนี้นะนะฮะ เกี่ยวกับเรื่องของตกขาวยังไม่มีนะฮะ ยังไม่มี แต่ว่ามีเรื่องของการลดการการกลับเป็นซ้ำได้อันนี้มี แต่หายขาดเลยไม่มีเหมือนคนเราเป็นหวัดอ่ะเราก็ไม่มีทางหายขาดเนาะ นะฮะนะแต่ว่ามีวิธีป้องกันนะครับมีได้อ่ะเพราะฉะนั้นแต่ต้องกลับมาย้อนอย่างนี้ก่อนว่า อันที่หนึ่งนะฮะเราต้องวินิจฉัยให้ถูกต้องฮะ ว่าเราตกขาวจากเชื้ออะไรแน่ ย้ำนะฮะ เราต้องวินิจฉัยให้ถูกต้อง ว่าเราตกขาวจากเชื้ออะไรเช่น ตกขาวจากเชื้อรา ตกขาวจากเชื้อแบคทีเรีย ตกขาวจากเชื้อโปรโตซัวเพราะว่าการรักษาแตกต่างกัน นะและหมอขอย้ำอีกทีนะฮะ ตกขาวจากเชื้อโปรโตซัวเนี่ย ต้อง treat partner นะฮะ ต้องรักษาคู่นอนนะฮะ นะต้องรักษาคู่นอน ถ้าไม่รักษา อาจจะกลับเป็นซ้ำได้เพราะว่าเราก็จะได้รับเชื้อมาเรื่อยๆนะอันที่สองคือพอได้รับการวินิจฉัยที่ถูกต้องฮะ มันก็จะนำไปสู่การรักษาที่ถูกต้อง ซึ่งการรักษาที่ถูกต้องนั้นเนี่ยหมอย้ำอีกทีฮะ อาจจะต้องรักษาให้ครบโดส เพราะมีข้อมูลเลยว่าการรักษาหลายๆครั้งฮะคนไข้รักษาไม่ครบโดส เนื่องจากว่ายากินยากินนะฮะกลุ่มเมโทรนิดาโซลเนี่ยคลื่นไส้เยอะ กินยาก แล้วก็ช่วงนั้นก็จะทานข้าวไม่อร่อยลมหายใจมีกลิ่นแบบนี้นะฮะ ในต่างประเทศนะหลายๆครั้งเขาก็จะแนะนำว่าให้ใช้ในเป็นรูปแบบสอดซึ่งประเทศไทยก็มี ประเทศไทยมียาสอดนะสำหรับตกขาวจากเชื้อแบคทีเรียนะครับมีเนาะ หาได้คุยกับคุณหมอได้คุยกับคุณเภสัชกรได้นะครับ อันที่สามฮะก็คือการปรับพฤติกรรมนี้แหละเรื่องของ ใช้ถุงยางอนามัย ลดจำนวนคู่นอนนะครับบางท่านเป็นจากเชื้อราบางท่านนะฮะ มีภูมิคุ้มกันต่ำก็ทำภูมิคุ้มกันให้ดีขึ้นเช่น เป็นเบาหวานก็คุมเบาหวานให้ดีนะเป็น เอส แอล อี ก็ ต้องรอให้โรคสงบอะนะครับแล้วก็ ลดการกินสเตียรอยด์นะโอกาสโอกาสการติดเชื้อราซ้ำๆเนี่ยก็จะลดลงนะครับอืม เนาะ อ๋อ อันเนี้ย พอช่วยได้นะครับ ส่วนพวกโปรไบโอติกคนถามเยอะเลยย้ำอีกทีฮะข้อมูลไม่ชัด นะย้ำนะข้อมูลไม่ชัด แต่ว่ามีข้อบ่งห้ามจะให้ทานไหมคือคงไม่คงไม่ได้มีข้อบ่งห้ามนะฮะแต่ว่าข้อบ่งชี้เนี่ย อาจจะไม่ไม่ชัดแล้วกันนะครับนี่ โอเคฮะหลายท่านแชร์มาแล้วช่วงนี้หมอตอบคำถามเก่าๆนะมีคุณ นันทิดาและหลายท่านถามมาพอดีเห็นคอมเมนต์ไหมเห็นฮะแต่ว่าตอบไม่ทันฮะขออนุญาตไล่ ตอบคำถามเดิมๆก่อนเนาะนะครับ ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับนะ โอ้มีคำถามคำถามนี้ดีนะฮะ อาการตกขาวบ่งบอกถึงอะไรคะอืม การที่ตกขาวผิดปกติ ก็บ่งบอกถึงสุขภาพร่างกายระดับหนึ่งนะฮะนะ คนที่มีตกขาวที่ผิดปกติแปลว่าช่วงนั้นสมดุลของเราอาจจะไม่ดีนะอันนี้หมอพูดภาพรวมๆนะฮะไม่ว่าจะเป็น เชื้อแบคทีเรียเชื้อรานะครับนะ เออแน่นอนอะ ภูมิไม่ดีช่วงนั้นเครียดฮอร์โมนผิดปกติสมดุลในช่องคลอดเสียไปก็จะทำให้ตกขาวผิดปกติได้ และการที่ตกขาวดีมันก็จะแปลว่าช่วงนั้นร่างกายเราโอเคอยู่นะครับเนาะ รวมไปถึงว่าตกขาวบางอย่างแสดงถึงโรค นะฮะตกขาวบางอย่างแสดงถึงโรคที่พูดไปแล้วเมื่อกี้นี้นะไม่ว่าจะเป็นติ่งเนื้อที่ปากมดลูกนะปากมดลูกอักเสบนะครับติ่งเนื้อในโพรงมดลูกพวกนี้เนี่ยมันก็เป็นโรคอะอาการที่แสดงออกมาตกขาวที่ผิดปกติที่แสดงออกมาก็บ่งบอกถึงว่าเราเป็นโรคอยู่นะครับนะโอเค อ่ะมาคำถามของท่านที่ถามวันนี้บ้างนะฮะ โอเคตอนนี้ติดเชื้อ เอช พี วี นะคะนะคุณหมอให้ตัดออก ติดตามอาการนะฮะ โอเค หลังประจำเดือนทุกครั้งมีเหมือนตกขาวเป็นสีน้ำตาลเข้มๆตรงจนต้องใช้แคฟรีตลอดนะฮะ ไม่มีกลิ่นนะครับจะเป็นมะเร็งได้ไหมควรต้องทำอย่างไรโอ้เหมือนคนไข้หมอวันนี้เลยนะฮะตกขาวเป็นสีน้ำตาล อย่างที่บอกฮะคงต้องเช็คความ ผิดปกติอื่นๆร่วมด้วยก่อนนะไม่ว่าจะเป็นติ่งเนื้อที่ปากมดลูกไม่ว่าจะเป็นเยื่อบุในโพรงมดลูก อีกอันนึงที่เจอบ่อยๆก็คือเอ็กโตเปียนะคือปากมดลูกที่อยู่ด้านในเขาปลิ้นออกมานะฮะกลุ่มนี้ก็จะทำให้ตกขาวผิดปกติได้เนาะ ถามว่าอันตรายจนเป็นมะเร็งไหมเนี่ยไม่ใช่นะไม่ใช่ เพราะว่าเราคัดกรองเชื้อ เอช พี วี อยู่แล้วเนาะเราคัดกรองเรื่องของมะเร็งอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตกขาวแบบนี้เนี่ยไม่ใช่แต่ว่ามันเป็นอาการผิดปกติแบบหนึ่งของร่างกายเหมือน หมอจะอธิบายไงดีเหมือนบางคนเป็นสิวเนาะ เหมือนบางคนเป็นฝ้านะครับนะเออร่างกายแต่ละคนไม่เหมือนกันตกขาวก็เช่นเดียวกัน ทำให้แบบเราเนี่ยรำคาญได้ หรือว่าเหมือนกับบางคนเป็นภูมิแพ้โหบางคนเกิดมาไม่เคยเป็นภูมิแพ้เลยน่าอิจฉาจริงๆนะครับก็หลักการคล้ายๆกันนะเพราะนั้นกลับมาทำอย่างไรดีอ่ะหมอก็คิดว่าขอให้ติดตามการรักษานะครับตามนัดนะติดตามการรักษาตามนัดก็จะลดโอกาสการเป็นโรคที่ร้ายแรงได้นะครับนะ โอเคนะครับนะวันนี้คุยกับเรื่องของตกขาวประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็วันนี้หมอจะทำอีกรอบหนึ่งนะประมาณสามทุ่มนะสามทุ่มทำอีกครั้งหนึ่ง ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันนะฮะส่วนท่านใด มีคำถามนะครับส่งมาใน message ได้นะหรือว่าคอมเมนต์ทิ้งไว้นะหมอจะทำเป็นวิดีโอคลิปตอบให้นะครับ โอเคนะแล้วไงพบกันอีกทีค่ำนี้นะครับการแพทย์แปดนาทีเพราะความรู้นี้อาจเปลี่ยนชีวิตคุณสวัสดีครับ บ๊ายบาย